เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ตกทางแล้วมันตกข้างนอกแล้ว
สวัสดีค่ะ ช่องวิถีชาวสวน channel นะคะ วันนี้นะคะเราก็มาเก็บด้วงกว่างกัน ในสวนเรานะคะ ก็มีด้วงกว่างเยอะมากเลยค่ะ เพิ่งเห็นวันนี้เลยนะคะ ว่าในต้นนี้ก็คือมีด้วงกว่างเยอะมากเลยมีหลายคู่ด้วยนะคะ
มี
ทุกคน ก่อนอื่นนะคะ แม่ก็ทำอาวุธประจำกายค่ะทำไม้สอยนั่นเอง ไม้สอยนะคะ มันสั้นเกินไปแม่ก็ต่อแบบนี้เลยค่ะ พอแม่ทำเสร็จแม่ก็เช็คความเรียบร้อยเป็นตาฮักใส่หัวบ่นอเอารับไปแล้วเรานะคะ
นี่ เดี๋ยว บ่
ก็มาสอยด้วงกันเลยค่ะ อยากจะบอกว่าอยู่ตั้งนานนะคะ เพิ่งเห็นต้นนี้มีด้วงเยอะมากเลยค่ะไอเราก็เพิ่งมาส่องวันนี้นะคะวันนี้นะคะ
จังบ่เฮีย คะ
เราก็มีตัวช่วยมาสอยด้วงค่ะ
ต่อยสองตัว
เราก็มาเริ่มเก็บกันเลยค่ะทุกคน หลังจากนี้นะคะ อยากให้ทุกคนดูคลิปยาวไปเลยค่ะ จะได้เยอะไหมนะ ไปดูกันเลยค่ะ
ไหนไหน
สามตัวพุ่น หันตัวนึงเก็บ อันนี้มันเหี้ยเลย
ได้
เห็นสองนี่ตัวนึงตัวนี้ นี่ เห็นสองตัวต่อยตกสามตัว
เอาเลย ไหนอีก ไหนอะ
นั่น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 
นี่นี่
เออไปกันกับนี้กำลังย่างอยู่นะ นั่นแหละ พูดมันสิไปแล้ว พูดทางหลังเลย
ยักไปอีกนะ เอ็น
หน้ามันต้องอยู่ขานี่หยด
มันลดบ่
แม่
นี่นะ
เปิดเปิด
พูดมันกำลังไป
ต่อนะ โอ้ยตัวเล็กๆน่ารักตัวนี้ตัวนี้ แม่จ๋า
นั่นเด้
แม่ เดี๋ยวโอ้ละแม่ อีกตัวหนึ่ง
ตัวหันสองตัวมันจะได้เลย สองตัวต้องแง่งอีกอย่างเลย มันหลายเนาะ ไป มาหาตรงนี้
ตรงไหนอ่ะ
นั่นนั่นนั่น
ตรง เอ๊ะตัวผู้
บ่เห็นหู
ตรงละ ข้างหลัง
ตัวสองตัวแม่ว่าต้องตกเจคุณ สองตัว
มาเบิ่งโลดตัวนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ตกทางแล้วมันตกข้างนอกแล้ว ลายโตอยู่ด้วยนะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บโอ้ย สักครู่สักครู่ท่าน โอ้โอ้โอ้ออกหมดเลย ไหน
เอาค่ะ มันหยุม อ่ะเอาไม่ดูมา โอ้โคตรเยอะ
เหรอ
นั่นดิ
ระวังระวัง
น้ำมันนั่นเลยโคตรเยอะ
เยอะจริง เรียบร้อย
ตัวโคตรกิ้ว
อ้าวเชิญใส่กระปุก ป้าเดี๋ยวร้ายค่ะ ตรงไหน
เนี่ย เรือถึงเทิง
นี่ ตกแล้วได้แล้วตัวนึง
ไม่มีสองตัวมันเหมือนกันเป็นยังไง หายตัว มันคางานนะตกละเป๊ะ
อยู่ไหน
ตกละเป๊ะ
มีสองตัวเลย
ยัง เห็นอยู่
เห็น
เหลืออีกสองตัวที่สามตัว
โอ้โหเยอะจัง
ต้องย่ามันตกเปล่า
ว่าต้องยาก
ตกแล้วตกแล้ว นั่นนั่นนั่น เฮ้ยยังเหลืออีกสามตัวครับ
เอาอีก
มันตกข้างล่าง ตัว ไปต่อยแล้วนะ ต่อยแล้วนะ
เชิญจ้ะ
ตกแล้ว นะ
สักครู่สักครู่
เกาะหัว
ถูกโตหน้าจอเขาแตกเขาให้เลย
ไปดิเลย นั่นอย่าบอกว่า เบิดแล้ว เวลาเตอร์ ไม่โดนเซ่ ไม่โดนก็อ่อนขนาด ดึง
ไม่รู้ ต่อไง
เดี๋ยว ลองแนบไปก่อน
เรียบร้อย กำลังหา
และแล้วเราก็เก็บเสร็จแล้วนะคะ คลิปนี้นะคะก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องของเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ